สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆวันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดรีวิวสเปคและฟีเจอร์ของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ช่องของเรา AutoCraze Garage มุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลรถยนต์ที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจและกำลังมองหารถยนต์รุ่นใหม่ๆ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น การออกแบบตัวถังสไตล์สปอร์ตที่เน้นความโฉบเฉี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวบางพร้อมไฟท้ายเลดที่เข้าชุดกับเส้นสายตัวรถอย่างลงตัว ระบบกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจและการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ตัวถังมีหลายเฉดสีให้เลือกตอบโจทย์ความชอบของผู้ขับขี่ทุกสไตล์ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้เน้นความสะดวกสบายและใช้งานง่าย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ รองรับการนั่งได้สบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Infotainment ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัดและเต็มอิ่ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆทำให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงฟังก์ชันได้ง่ายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านขุมพลัง Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบพร้อมระบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับอัตราการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและการควบคุมรถที่มั่นใจมากขึ้น ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยีของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ยังรวมถึงกล้องมองหลังเซ็นเซอร์รอบคันระบบเปิดประตูอัจฉริยะและสตาร์ทเครื่องยนต์แบบไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ เพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบสภาพรถและแจ้งเตือนสถานะต่างๆผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน การขับขี่ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ให้ความมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำการเกาะถนนดีระบบช่วงล่างช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสบายและปลอดภัยตลอดการเดินทาง เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความประหยัดพลังงานและฟีเจอร์ล้ำสมัย ช่องของเรา AutoCraze Garage ตั้งใจนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนทั้งรีวิว สเปคและฟีเจอร์ของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เพื่อให้ผู้ชมสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และมีข้อมูลครบถ้วนก่อนซื้อรถ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข่าวสารอัปเดตจากโลกยานยนต์